สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมากินกับ unbox กล่องจุ่มวันพีซจากญี่ปุ่นที่พ่อผมซื้อให้นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ แกะ ขอบคุณครับ นี่นะครับได้แล้วนะครับ เป็นชีส
อะไร
ไม่เป็นไรครับมันตกเดี๋ยวก็เช็ดเองครับ นุ่มๆมีกลิ่นเนยนะครับ เนยนะครับ มันจะแบบมีครีมนุ่มๆแล้วก็มีเนยครับ ตอนนี้เราก็จะมาแกะกล่องจุ่มวันพีซนะครับ จึ๊บ อุ้ย ข้างในจะเป็นตัวอะไรเอ่ยตัวแรก อุ้ยทุกคนเป็นนามีนะครับ นี่โอ้ทุกคนเท่มาก เรามาเอาออกเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณแบบนี้เลยนะครับ เราไปแกะตัวถัดไปนะครับ 3อันนี้ก็จะเป็นอันสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวอันอื่นค่อยเอาเป็นวันอื่นนะครับทุกคนมา นี่เริ่มแกะกันเลยนะครับ รู้นะว่าจะได้ตัวอะไร เดี๋ยวอันนี้อะไร น่าจะเป็นแบบ น่าจะมีเป็นอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวคอยดูก่อน ผมยังไม่รู้ว่ามันทำอะไร เดี๋ยวค่อยไปศึกษาก่อน ผมต้องคอยแกะออกมาว่ามันคืออะไร ว่าให้ประกอบผมก็ไม่รู้นะ หรือว่าเขาจะให้แกะ ยังไง แม่ช่วยแกะนะครับ ดูคนผมรู้นะครับว่าเป็นอะไรมันเป็นเข็มกัดเอาไว้ใส่กระเป๋านะครับ นี่ครับ เราก็จะแกะหมดนี่นะครับ วันนี้ นะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราจะ ตัดไปเลย3 2 1นี่นะครับ ผมก็ได้แกะเสร็จไปที่แล้วนะเสียงดังหน่อยเพราะว่าพ่อผมทำอะไรสักอย่างอยู่นะแต่ผมก็ไม่ค่อยรู้เพราะว่าผมกำลังอัดคลิปอยู่ นี่นะครับ ก็จะมีอูโซป วันนี่ชอปเปอร์ นามิด็อกเตอร์เวก้าพังจินเบย์ แล้วก็แฟรงกี้โซโล โรบินซันจิบรูคแล้วก็ลูฟี่ตัวพระเอกของเรานั่นเองครับ สำหรับวันนี้ขอแค่นี้ครับ